เป็นกีฬาชนิดเดียวที่ถอยหลังถึงจะชนะ
ชักเขย่อ
ประเภทเดินหน้าข้ามมันไม่มีนะ
ไม่ได้ครับถ้าเดินหน้ามาเลยแพ้ครับคนเดินหน้าคือแพ้
ถ้าพูดถึงกีฬาชักเขย่อของไทย ทุกสายตาจะต้องจับจ้องมาที่
โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ฉะเชิงเทรา
นอกจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์นะครับจะเก่งกาจด้านการศึกษาแล้ว
กีฬาเราไม่แพ้ใคร
โดยเฉพาะกีฬาที่ถอยหลังคือ
ชักเขย่อ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
กีฬาในโลกนี้นะครับมีมากมายหลายประเภททั้งกีฬาพื้นบ้านกีฬาระดับชาติและกีฬาระดับโลก ก็แต่ละคนที่ชื่นชอบนะครับเป็นแฟนกีฬาระดับไหนก็ว่ากันไปนะอาจารย์นะ
ครับ
แล้วแต่ว่าเขาชอบอะไรยังไงก็ว่ากันไปคำว่ากีฬาชักเขย่อเนี่ย เรารู้ว่าเป็นพื้นบ้านมานานแล้วแต่เราเป็นเด็กก็เล่นกันสนุกสนุกนะแต่ไม่นึกว่าปัจจุบันนี้กีฬาชักเขย่อจะเข้ามาสู่ระดับชาติและระดับโลกไปแล้ว
ครับ
ซึ่งที่เนี่ยนะครับ ผมได้ยินคำว่าชักเขย่อ เมื่อประมาณสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมาผมเลยติดใจเอ๊ะ เป็นชักเขย่อระดับชาติ ชักเขย่อระดับโลกด้วยที่โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์
ครับ
นะของฉะเชิงเทราวันนี้ก็เรามาดูน้องๆนะครับเยาวชน ทั้งหญิงทั้งชาย ที่มีอาจารย์ซึ่งเป็นโค้ชสตาฟโค้ชนะครับสอนเขา และก็ได้เห็นว่าโอ้ กีฬาที่ผมเมินมองไม่เห็นเนี่ย วันนี้มันอยู่ระดับกลางๆของกีฬาทั่วไปใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ต้องถามอาจารย์ว่า ทั่วโลก วันนี้เขาให้ความสำคัญกับกีฬาชักเขย่อมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ครับ ชื่อครูโกมลกระเบิดหินครับ ครูวิทยาฐานะเชี่ยวชาญหัวหน้าผู้ฝึกสอนกีฬาชักเย่อ และ ผู้เชี่ยวชาญสมาคมกีฬาชักเย่อแห่งประเทศไทยครับ สืบเนื่องจากกีฬาชักเย่อเนี่ยมันเป็นกีฬาพื้นบ้านซึ่งทั่วทุกมุมโลกเนี่ยก็เล่นเคยสัมผัสแล้วก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีแต่ณวันหนึ่งเนี่ยมันมีสมาพันธ์ระดับโลกที่เรียกว่า TWIF Tug of War International Federation ก็จะจัดการแข่งขัน ซึ่งเคยอยู่ในโอลิมปิกมาก่อนนะครับแล้วก็หลุดออกไปเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่2แต่ก็ยัง มีการแข่งขันในระดับ World Game ชิงแชมป์โลกซึ่งสมาพันธ์ตัวนี้ จะภายใต้การดูแลของ คณะกรรมการโอลิมปิกสากลตามกฎบัตรข้อที่ 29 ครับ
เนาะ
ก็ ยังมีการแข่งขันและก็ในแถบภูมิภาค Southeast Asia เนี่ยก็ยังคงมีการละเล่นอยู่การแข่งขันประเภทนี้อยู่ทั้งประเภทในร่มและกลางแจ้งครับ
ครับ โดย ในสายตาของชาวโลกแล้วเนี่ยนะ กีฬาชักเย่อ ความสำคัญของเขาเนี่ยอยู่ระดับบนกลางหรือล่าง
ถ้าเทียบ ในระดับนี้น่าจะอยู่กลางค่อนข้างบนเพราะว่าในแถบยุโรปเนี่ยเล่นมีการแข่งขันที่ต่อเนื่องนะครับเป็นประจำทุกปี
อืม
ทั้งชิงแชมป์โลกชิงแชมป์ยุโรปชิงแชมป์ของแต่ละทวีปซึ่งของเอเชียเราก็มีเช่นเดียวกันแล้วก็ล่าสุดเนี่ย
นะครับ
ในแถบภูมิภาค Southeast Asia นะครับก็มีการแข่งขันในกีฬาซีเกมซึ่งเป็นการสาธิตครั้งแรก
อ่า
นะครับ
ครับ
เพราะงั้นก็คงจะต้องมีต่อไปแล้วก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น
แล้วทำไมอาจารย์ถึงได้ ตั้งเป็นศูนย์แล้วก็ ปลุกปั้น ฝึกซ้อม ให้ตรงเนี้ย มีความเด่นดังเรื่องกีฬาชักเย่อจนกระทั่งไปได้รับรางวัลระดับนานาชาติมาแล้ว ทำไมถึงเกิดศูนย์นี้ขึ้นมา
เบื้องต้นเลยเนี่ยกีฬาประเภทนี้มันจะแตกต่างจากกีฬาประเภทอื่นครับ
อืมอืม
ประเภทอื่นเนี่ยเราจะต้องถูกปลูกฝังว่าต้องไปข้างหน้า
อ่ะ
คุณต้องวิ่งไปข้างหน้าคุณต้องนำลูกไปข้างหน้าต้องเอาตัวเองไปข้างหน้าแต่กีฬาประเภทนี้เป็นกีฬาประเภทเดียวที่ถอยหลังถึงจะชนะ
อืม
ผู้ที่ชนะเนี่ยมันมีปรัชญาที่แฝงอยู่คือทั้งหมดจะต้องพร้อมเพรียงกัน
<laughs>
ความพร้อมเพรียงเป็นหนึ่งเดียวกันก้าวเท้าพร้อมกันออกแรงพร้อมกันช่วยกันดึงเอาฝ่ายตรงข้ามมาอยู่ในฝ่ายเดียวกับเราปรัชญาที่แฝงอยู่ในกีฬาประเภทนี้แล้วก็ประกอบกับตัวเองเนี่ยได้รับโอกาสดีๆจาก
อ่า
ทางโรงเรียน ฝ่ายสนับสนุนทั้งสมาคมกีฬาชักเย่อ สมาคมผู้ปกครองสมาคมศิษย์เก่าเครือข่ายผู้ปกครองส่งให้ไปอบรม
อืม
แล้วก็ได้รับการฟูมฟักที่ดีจากโค้ชไต้หวัน
อ๋อ
นะครับก็ อยากที่จะนำความรู้ที่ตัวเองได้รับโอกาสตรงนี้เนี่ยมาเผยแพร่ให้กับ น้องๆนักกีฬาเพื่อนครู
อืม
วงการกีฬาวงการพละศึกษาให้มีความเข้าใจใหม่ว่า ชักเย่อ tug of war เป็นกีฬาชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช่กีฬาพื้นบ้านที่ต่างคนต่างดึงแต่เราจะเล่นภายใต้กฎ กติกาการแข่งขันที่เป็นระดับสากลทั่วโลกยอมรับครับ
วันนี้โรงเรียนเบนของเราที่ศูนย์ฝึกซ้อมตรงนี้นะฮะไปคว้ารางวัลระดับโลกที่ไหนมาบ้าง
ครับศูนย์ฝึกของเราเนี่ยนอกเหนือจะเป็นตัวแทน ในส่วนของเรียนก็จะมีโค้ชสอนศิลป์ส่วนของผมเนี่ยจะดูแลทีมชาติทั้งหมดเพราะงั้นเด็กที่มาฝึกที่นี่ส่วนหนึ่งก็คือนักกีฬาทีมชาติทั้งหมด
อืม
และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นนักกีฬาที่จะขยับขึ้นมาแทนรุ่นพี่เราไปได้เหรียญทองแดงระดับโลกในการแข่งขัน World Indoor Championship ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ล่าสุด 2018 ที่ประเทศจีนเราได้2เหรียญทองแดงจาก รุ่น U23 ชายหญิงซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้หลายๆประเทศหันกลับมามองว่าประเทศไทยเราเพิ่งเริ่มเล่นแต่เราสามารถ พาทีมพานักกีฬาฝึกซ้อมได้มาตรฐานจนได้รับรางวัลในระดับโลกครับ
และเร็วๆนี้จะไปแข่งขันที่ประเทศไหนเป็นระดับ ไหนครับ
จะไปแข่งขันที่ไต้หวันครับวันที่ 19 ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนในเป็นรายการระดับโลกซึ่งรับรองโดยสมาพันธ์ ทวิปนะครับ ก็เราจะไปแข่งรุ่นประชาชนนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นวันที่ 16 ธันวากีฬาสาธิตซีเกมที่กรุงเทพมหานครครับล่าสุดแมตช์สำคัญที่รอเราอยู่คือเดือนมีนาคมวันที่ 15 ถึง 20 นะครับชิงแชมป์โลกที่ไต้หวัน
อ๋อ
ซึ่งตรงเนี้ย เราก็มุ่งมั่นนักกีฬาทั้งหมด ทีมสตาฟของสมาคมทั้งหมดแล้วก็ผู้มีส่วนช่วยเหลือทั้งหมดก็พยายามเร่งรัดผลักดันเก็บตัวฝึกซ้อมครับขอบคุณก็ขอให้พวกเราให้กำลังใจนักกีฬาทุกๆคนด้วยครับ
กีฬาในโลกนี้นะครับที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลยอมรับ ให้การรับรองก็มีประมาณสักไม่ต่ำกว่า 60 ประเภทและหนึ่งในนั้นก็คือกีฬาชักเย่อ นะครับต้องถามน้องก่อนว่า
ค่ะ
คิด ยังไง กีฬามีตั้ง 60 กว่าประเภท
หน
มายึดูชักเย่อ
ค่ะชื่อจรัญญาเนตรสาครค่ะ
เรียนที่ไหนยังไงครับ
อ๋อไม่ได้เรียนแล้วค่ะจบแล้วค่ะ
เป็นภาคประชาชนละ
ใช่ค่ะ
นะ
หนูรู้สึกว่ากีฬานี้มันมีความท้าทายค่ะ คือมันต้องอาศัยความแบบว่าแข็งแรงแล้วก็ความทนทาน ในการเล่นกีฬานี้ค่ะ
เนาะ
ถึงชอบมันมีเสน่ห์ค่ะ
มีเสน่ห์
ใช่ค่ะ
<laughs> ตั้งแต่เริ่มเนี่ยมันใช้แรงเลยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกรรมกรต้องทำงานหนัก
ใช่ค่ะ
ผ่อนไม่ได้เลยผ่อนก็หน้าคว่ำ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ยังชอบ
ชอบค่ะ
ภาคประชาชนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ชื่อนางสาวมนทินีสุรีค่ะ จบการศึกษาจากที่โรงเรียนเบญนี่แหละค่ะ เล่นรุ่นประชาชนแล้วค่ะ
เป็นประชาชน
ค่ะ
ทุกวันนี้ไปขายหมูอยู่ที่ไหนฮะ
<laughs> อันนี้ประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่บ้านค่ะ
แต่ใจรักเนาะใจรักกีฬาประเภทนี้ก็ยังมาทำอยู่
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนแบบเหมือนได้ challenge ตัวเองไปเรื่อยๆว่า อย่างคนเก่าหมดไปอย่างเงี้ยเราจะพัฒนาน้องคนใหม่ๆขึ้นมาแทนคนเก่าแล้วเล่นกันได้แบบพร้อมเพรียงกันทั้ง8คนได้อย่างไรอย่างเงี้ยมันท้าทายตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะ
เนาะ ไม่ใช่เป็นหนึ่งคนเดียวไม่ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไปเป็นทีม
เราจะทำยังไงให้คนทั้ง8คนสามารถเดินไปพร้อมกันได้
เนาะ
ตลอด4เมตรด้วย
โอ้
<laughs> ต้องทั้งแข็งแรงและทนทานมาก
<laughs> เนาะชอบตรงการรวมทีมนะทีมไปได้ดี
ๆ ใช่ค่ะ แล้วจังหวะที่ก้าวขาไปพร้อมกัน
นะ
พร้อมกันทั้ง8คนด้วยอะ
โอ้ครับ
<laughs>
<laughs>
นายกิตตินแก้วอุไรครับ เรียนอยู่โรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ฉะเชิงเทราครับ
มอะไรเอ่ย
ม.6 แล้วครับ
ม.6 เนาะ
ครับผม
ทำไมเลือกกีฬานี้
เพราะว่ามันกีฬานี้มันมีเสน่ห์ครับมันเป็นกีฬาที่แบบว่าชนิดเดียวที่เราเห็นแล้วถอยหลังจะชนะครับ
อืม
กีฬาชนิดอื่นเนี่ยเดินหน้าชนะหมดเลย
อ๋อ
ครับผมการมันมีเสน่ห์ของมันครับ
เนาะ อ๋อ แล้ว
แล้วก็ มันใช้ทั้งแรงครับความแข็งแรงความทนทานแล้วทุกคนทั้ง8คนเนี่ยต้องมีความพร้อมเพรียงกันหมดเลยครับมันก็ใช้ต้องเน้นการฝึกซ้อมที่หนักเหมือนกันครับ
เนาะ
ครับผม
ได้
ชื่อนายวรพัฒน์ชัยมงคลครับอยู่ม.5 ครับโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ครับ
แล้วเลือกกีฬาชนิดนี้เพราะอะไรครับ
เพราะว่า มีเสน่ห์เพราะว่าต้องถอยหลังเพื่อจะชนะครับ ครับ
ชอบถอยหลังเนี่ย
ใช่
ทีนี้พอ เล่นไปนานๆไปฝึกชักเย่อ เวลาเดินขึ้นบ้านก็ถอยหลังขึ้น
ไม่ใช่
<laughs> ไม่นะ <laughs> เดินมาขึ้นบ้านเดินหน้านะ
เดินปกติครับ
แต่เล่นกีฬานี้ต้องถอยหลัง
ใช่ครับ
มันแปลกตรงนี้
ใช่ครับ
และเสน่ห์ของมัน
ใช่ครับ
ไปพร้อมเพรียงกัน
ใช่ครับ
นะครับไปเป็นทีม
ครับ
อนาคต ถามถึงอนาคต ของกีฬาชักเย่อที่โรงเรียนเบญเนี่ยมันจะก้าวหน้ากว่านี้ไหมน้องๆรุ่นหลังของเราสนใจไหม
ครับก็ก้าวหน้าครับเพราะว่ามีน้องๆมา เข้าร่วมทีมด้วยตลอดครับ ครับ
เนาะ
ใช่ครับ
เราคิดว่าอย่างนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเพื่อนๆในวงการเพื่อนๆนักเรียนหรือคนทั่วไปเขาพูดถึงโรงเรียนเบญของเราเนี่ยเขาคงไม่ลืมกีฬาชนิดนี้ของเราพ่วงไปด้วยเขารู้จักไหมว่าโรงเรียนเบญเราดังเรื่องนี้
ต้องรู้จักอยู่แล้วเพราะว่ากีฬาชนิดนี้ขึ้นชื่อในที่โรงเรียนนี้ครับในจังหวัดนี้ด้วยครับขึ้นชื่อของกีฬาชักเย่อ
เนาะ รู้จักโรงเรียนเบญต้องรู้จักกีฬา
ชักเย่อครับ ชื่อนายพงศธรเฟื่องดีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6บางโรงเรียนบางลี่วิทยาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อ๋ออันนี้มาผสมอยู่ด้วยนะครับ แม้มือจะเป็นอย่างเงี้ย เรียกว่ามือเสีย เจ็บไหม เลยโอ้โห เนาะเนี่ยเป็นสันเลยนะนี่อ่ะดูที่นี่เป็นปื้น โอ้โห ก็ยังรักที่จะเล่น โอ้ย ลองรูปหน้าลุงดิ โอ้โห เหมือนกระดาษทราย <laughs> หน้าแหกเลย ไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าสงสารเขานะครับเวลาไปจีบสาวเอามือไปจับสาวสาวเฮ้ย เนาะผู้หญิงร้องเลยดิ <laughs> แต่บางทีผู้หญิงก็คิดทีว่าหมอนี่ทำงานหนักเพื่อจะไปเป็นคู่ชีวิต โอ้โห
ต้องยอมแลก
นี่เป็นแผลเลยเห็นไหม โอ้โหนี่ แล้วเกิด ดูที่เนี่ย เลือดออกเลยนะฮะ ยอมนะ นี่ดูที่นี่ ท่านดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วตอนพอมันด้านงี้แล้วพอเราไปจับนะ มันเกิดความรู้สึกว่าเจ็บไหม
ก็มีเจ็บบ้างค่ะ
มีเจ็บบ้าง แล้วเรารักษามันยังไงปกติผู้หญิงต้องถนอมนะ
อืม
เอาอะไรต่ออะไรเนี่ยทาโลชั่นให้มันนิ่มนุ่ม
หนู
แต่เราถนอมมันด้วยยังไงครับ
หนูไม่ได้ถนอมเลยหนูก็เป็นยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลย
เหรอ นี่นะครับด้วยความรัก ความชอบ เขายอมที่จะ <laughs> เป็นมือแบบ กระด้างนะครับแล้วก็มาแข่งเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับ ทั้งโรงเรียนสังคมและก็ประเทศชาติเป็นเรื่องที่น่ายกย่องน้ำใจน้องๆเหล่านี้นะครับทุกคนเลย ทั้งหมดเป็นอย่างยิ่ง นี่เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นณโรงเรียน
เบญจมาราชรังสฤษฎิ์ฉะเชิงเทรา
นะครับ <laughs>
Pick on the left. Ready.
โอ้ เรามาดูการแข่งขันกีฬาชักเย่อซึ่งเป็นกีฬาระดับ ประเทศของเราและระดับโลกนะครับเราอยู่ต้นๆของเอเชียเลยนะ
ครับ
สำคัญคือน้องๆเหล่านี้นะครับถูกฝึกฝนขึ้นมาและต้องใช้แรงมหาศาลเลย
ถูกต้องครับ
ครับสิ่งที่ผมชื่นชอบที่อาจารย์พูดก็คือว่าถอยหลังเท่านั้นจึงจะชนะ
ครับ
<laughs> ยังไง
กีฬาชักเย่อแปลก อย่างอื่นเนี่ยต้องไปข้างหน้าลูกบอลลูกแบดทุกอย่างวิ่ง ชัดเจนแล้วก็จะถูกปลูกฝังว่าต้องเดินไปข้างหน้าแต่เปล่ากีฬานี้ต้องถอยหลังถอยหลังถึงจะชนะครับ
<laughs> แล้วทั่วโลกนี้กีฬานี้มันอยู่ระดับบนกลางล่าง
โอ้ถ้าเป็น outdoor หรือเป็น indoor เนี่ยอยู่ระดับกลางๆเลยครับเพราะว่าโซนยุโรปเล่นเยอะมากแล้วของสมาคมตัวเนี้ยได้รับการรับรองการดูแลจากสมาคม คณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นกีฬาที่ เป็นที่นิยมของโซนยุโรปเลยทีเดียวครับ
นะ ไม่ใช่กีฬาธรรมดาวันนี้อยู่ในสายตาผู้คนแล้ว
ครับ
ชคย
ชักขะเยอ
<laughs> กีฬาเดียวที่ถอยหลังจึงจะชนะ
ใช่ครับ
<laughs> เด้อสิบอกให้
ใช่
แมนบอ
แมนครับแมนยูครับ
<laughs> เรามาในศูนย์ฝึกซ้อมของกีฬาชักเย่อที่โด่งดังของประเทศไทยที่โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ให้กำลังใจน้องๆนะครับ เขาทำชื่อเสียงให้กับบ้านเมืองเขาทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วก็สังคมไทย ใครที่มีกำลังทรัพย์ที่พอจะสนับสนุนเขาได้นะครับเพราะเขาต้องไปต่างประเทศค่าใช้จ่ายบานหูเลย บานจมตะเกียงเลยนะครับคิดจะช่วยเขาได้ก็ต้องมาช่วยกัน เราก็เป็นกำลังใจนะครับ อ้าวชักไข่เยอะฉันและเธอเข้าใจไม่ต้องไปให้ไกลแค่โรงเรียนเบญแห่งนี้ เราสร้างชื่อเสียงมานานหลายปีชักเขยอแห่งนี้ที่โรงเรียนเบญฉะเชิงเทรา ขอให้กีฬาชักเขยอจง
เจริญ
โรงเรียนเบญของเราก็จง
เจริญ
ประเทศไทยของเราก็จง
เจริญ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง